California dreaming about you.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแชงคงวันนี้ผมจะมาเล่นตัวใหม่นะ เป็นน้อนกระรอกนั่นเองนะขอนี่เลยตัวนี้นะ ขอบอกก่อนนะว่าตัวนี้ ผมเล่นครั้งแรก อาจจะเล่น กากากกะโหลกกระโปกกะโหลกกะลาหน่อย ต้องขออภัย คือตัวนี้ผมยังไม่ชินคลิปนี้ผมก็เลยจะยังไม่เอาตัวนี้ลงแรงนะกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพัน ถูกๆ แต่ว่า ใครที่ไม่ชอบเล่นแท้งก็ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เอ่อ อันนี้เป็นแท้งนะฮะ เป็นตัวแท้ง โอเค ก่อนอื่นก็ขอ save ไว้เป็นคอลเลกชันก่อนนะ เพราะวันนี้โหมดที่ผมเล่นนะจะเป็น สี่ วี สี่ นั่นเอง เออ คือการ์ดมันมันดูเท่อะเออ ไป ตัดนี่ ตัดเข้าเกมกันเลย อ่ะ มาตอนนี้ อ่ะ ไอเทมที่ผมใช้ก็ตามนี้ ส่วน skill เสริมผมขอเป็น heal ก่อนละกันนะ อืม ตอนแรกก็จะมาเล่นโหมดฮาโลวีน ฮาโลวีน แต่ว่าโหมดฮาโลวีนเขาออกไปแล้ว โอเค ตัดไปเข้าเกมเลย คือผมไม่รู้นะว่า skill ไหนเป็น skill ไหน แต่ขอเอาไป skill สองละกัน อันนี้น่าจะเป็น skill ที่ เรียก อ่า อะไรว่า เรียกไอ้เมล็ดสีฟ้าๆออกมานะ ไอ้ตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มเลือดให้เราได้ โอเค ได้ท่าสองมา ใครที่อยากฝึกมอนนะก็ ใครที่อยากฝึก Pokémon ในเกมเนี้ย แนะนำให้มาเล่น สี่ วี สี่ ไม่ก็โหมด เอ ไอ นั่นเองนะครับ โหมดนี้มันจะได้ตี Thunder รัวๆเลยนะ ป่ะ อือ อืออือ เวลาเราเก็บอะมันจะมีดาวนะ ถ้าเกิดแบบดาวเรายิ่งยิ่งเราเก็บอะ skill มันจะยิ่งแรงขึ้น และสามารถกด skill ได้รัวขึ้นนะ ผมเลือกเป็น skill อันนี้แล้วกันนะ ที่มันยิงไอ้นี่ออกมาได้ เออ เห็นไหม ถ้าเกิดเราเก็บทาน ถ้าเกิดเราเก็บเก็บเมล็ดได้เนี่ย เห็นไหมมันมันจะโจมตีรัวๆ พอเราเก็บครบห้าครั้งเนี่ยเห็นไหม นี่ เห็นไหมตีรัว เนี่ย พอเมล็ดหมดเนี่ย มันก็จะคูณดาว คลิปหน้าผมเอาตัวนี้ลงแรงแล้วกันนะ ทันเดอร์เกิดแล้ว มา skill นี้ละกัน skill นี้เห็นคนใช้เยอะ เป็น skill ทุบพื้นใช่ไหม อย่าลาดเด้ออย่าลาด สวย อย่าดูรัน อือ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  คือตัวนี้ช่วงต้นเกมมันจะโหดนะ แต่ช่วงท้ายเกมใครเลือก skill ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ น้องๆ ใครน้องมึงวะ คนดูบอก ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณจากช่อง ยามิแอนปีกาทีวีที่ทำ intro ให้แก่ช่องผมด้วยนั่นเองนะ ผมจะได้ไม่ต้องทำ intro กระโปกกะโหลกกะลาสำหรับตัวผมอีกต่อไปแล้ว ยังไงเอ่ย แกนก้า แกนก้า อื้อ ultimate อยู่ในมูไป อื้อ อื้อ ตายโหมึง ตายเรียบร้อย ยังไงเอ่ย ดังป้อมใหญ่มันเลยละกัน อู้เกนจ้า แม่งเอ้ยอยากให้กูฆ่ามึงเด้ออุ้ยใครจะฆ่ากันแน่วะแกนจ้าบอก no คลิปนี้ขอสั้นๆก่อนละกันนะเพราะผมต้องตัดต่อใส่ intro ด้วย อื้อสวยลิซาโดตายโหงไป ดังแม่ง ปุ้ง อื้ออื้ออื้อตัวนี้อื้อจะเอาไหมมึงจะเอาไหม มันวิ่งเร็วชิบเป่งเลยเดี๋ยวมิมีเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ โคตรกวนเลยนะอืมใครที่ยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่อง ปิกาจูยอดนักสืบอะไรเนี่ยก็ไปดูได้นะจากปีสองพันสิบแปดแล้วมั้งไม่รู้อะแต่ผมดูมาแล้วนะให้ตัวเดอะมิมีนี่แม่งกวนมาก ไม่ขอ spoil แล้วกันไปหาดูเอาเอง อุ้ยสวยลิซาดอน อู้ตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าท้ายเกมอย่าเพิ่งตายไม่งั้นเกมพลิกชีวิตเปลี่ยนอะไรของกูเนี่ย อ่า ใครที่เอ่อ รู้นะครับว่าแอปอัดคลิปไหนอ่ะ มันมันยังไงมันสามารถแบบ อัดได้อ่ะที่แบบมันไม่มีลายน้ำอ่ะที่มันต้องแบบเลื่อนปิดเองอ่ะเลื่อนหน้าจอลงมาปิดเองอ่ะก็บอกด้วยนะขี้เกียจมาพักทีหลังละ อืม นะอย่าโดรันเก็บแป๊บอือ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  ว่าอาโชราชาพาปาเปียอะไรของกูอะไรของกูตายอือ อืม ตัวนี้ก็ใครเล่นเก่งก็ถือว่าพลิ้วไปนะ อืมขอดังก่อน อืม ไม่รู้นะว่าจะแพ้หรือชนะเพราะผมไม่ได้เล่นแรงก็ไม่ซีเรียสอะไร ทันเดอร์เกิดอีกแล้วทันเดอร์แม่งเกิดรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย เกมเนี้ย map ไอดะไอ อะไรโหมดเนี้ยมันสามารถพลิกเกมได้นะคือแบบทันเดอร์มันจะเกิดรัวๆเลยไงล่ะ ไม่ไม่ไม่กูยังไม่อยากตายแม่งลุมเซิงกูลุมเซิงกูไม่ไม่ อืม ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์ละกันนะเดี๋ยวมันต้องตัดต่อยาวเออ อันนี้เพื่อนผมไม่ได้มาเล่นด้วยนะฮะมันติด Pokémon ซาก้านะใครอยากให้ผมเล่นเกม Pokémon ซาก้าก็บอกได้ อืม ยังไงไอ้โกดทำอะไรเพื่อนกู ยังไงเอ้ยยังไงเอ้ยเก็บไปเก็บไปอยู่ในมูมาเออใช้เลยอื้อ อืมตาย ตาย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 กูไม่ให้หนีกูไม่ให้หนีอืออือสิวิ ไม่กูจะฆ่ามึง
ก่อนมากินนี่มึงแปรงฟันไหม
จังหวะนี้อื้อหือจะแพ้หรือชนะ อืม แพ้ ไปละ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ผมไม่อยากอัดยาวไง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมัน รอทรัพยากรนาน เออ คือเน็ตกระโปงนั่นแหละนะฮะ ยอมรับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไป